สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC คอฟุตบอลทุกคนเลยครับ วันนี้เจอกับผมเดอะนัทเทพบอลเหมือนเดิมครับ วันนี้เราเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยค่ำคืนวันอาทิตย์ครับที่เข้มข้นเหลือเกิน ประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2568 ครับวันนี้บอกเลยนะครับคอฟุตบอลไม่ควรพลาดด้วยประการละทั้งปวงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้มข้นมากนะครับรวมไปถึงลีกเอิงฝรั่งเศส และยังมีโปรแกรมฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อื่นๆลีกอื่นๆ ที่น่าสนใจอีกเยอะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับคู่แรกไม่ต้องเสียเวลาครับเราลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างเชลซีครับเปิดถิ่นฐานรับผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซสำหรับคู่นี้ครับก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยเป็นสิงห์บลูเชลซีครับพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าโดยเงื่อนไขวันนี้ครับบังคับชนะเท่านั้น1ประตูเล็ก2ประตูได้แบบเต็มๆแน่นอนครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้แล้วเชียร์เจ้าถิ่นอย่างเชลซีได้เลยโปรแกรมของเชลซีต่อเนื่องนะครับมาตั้งแต่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกจนมาถึงปรีซีซั่นนั่นหมายความว่านะพวกเขามีการเตรียมความพร้อมมาโดยตลอดและที่สำคัญผลงานดีมากๆเก็บชัยรวดมาถึง5เกมติดและที่สำคัญครับคว้าแชมป์ฟุตบอลสโมสรโลกมาครอบครองนั่นหมายถึงพวกเขามีความมั่นอกมั่นใจเยอะเหลือเกินแถมยังมีการเสริมทัพมาแบบน่ากลัวนะครับยกคุณภาพในเกมรุกได้ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นเจาเปโดเลียมดีแลบนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับต้องบอกว่าเชลซีดูดีกว่าจริงทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซครับก็ถือว่าผลงานดีนะครับในปรีซีซั่นแต่ก็มีหลุดแพ้ไป2เกมจาก5เกมสุดวันนี้เสียเปรียบด้วยการรับบทเล่นเป็นเกมเยือนด้วยยังคงเชื่อว่าวันนี้ครับจากภาพรวมแบบนี้จะเป็นโอกาสที่ดีของเจ้าถิ่นอย่างเชลซีที่จะเก็บ3คะแนนในค่ำคืนวันนี้ครับมองเจ้าถิ่นอย่างเชลซีได้เลยครับ คู่ที่2ครับเรายังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีก1คู่ที่น่าจะมีคนสนใจมากที่สุดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเป็นทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับถูกมองว่าดีกว่าวันนี้พวกเขาต้องบุกมาบังคับ ชนะสถานเดียวถึงจะได้เฮครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาเรียบร้อยวันนี้ครับถามนัดมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แพ้คาบ้านอย่างแน่นอนนะครับ5เกมหลังสุดจากปรีซีซั่นถือว่าผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในเกณฑ์ที่ดูดียังไม่แพ้กับใครเลยนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลเองในปรีซีซั่นจากทุกรายการใน5เกมหลังสุดหลุดแพ้ไป2เกมนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าความสม่ำเสมอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ไม่ได้เป็นรองอาร์เซนอลเลยนะครับพร้อมขุมกำลังกันบ้างนะครับการเสริมทัพมีด้วยกันทั้งคู่นะครับเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยกคุณภาพในเกมรุกแก้ปัญหาของพวกเขาตรงจุดครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของกุนย่านะครับเอมโบโมรวมไปถึงตัวใหม่ล่าสุดเลยอย่างเบนจามินเชสโกนะครับส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเองไม่น้อยหน้าครับการเสริมทัพก็ถือว่าโอเค ได้ตัวจากเชลซีไปอย่างมาดูเอเก้รวมไปถึงกองหน้านะครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอย่างโยเคเรสนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจากภาพรวมต่างๆเนี่ยเอาเถอะครับนัดมองว่าแมนยูไม่ได้เป็นรองเลยนะครับวันนี้มีโอกาสมี1แต้มแน่นอนครับมองเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยครับ ปิดท้ายคู่สุดท้ายค่ำคืนวันนี้ครับประจำหน้าคลิปเราลุยกันที่ฟุตบอลลีกฝรั่งเศสครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างน็องต์เปิดบ้านครับวันนี้แม่รับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างเปเอเชครับคู่นี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับด้วยชื่อชั้นด้วยคุณภาพ เปเอเชครับวันนี้จึงถูกหยิบยกให้ดูดีกว่าเยอะพอสมควรเงื่อนไขวันนี้บุกมาบังคับชนะขาดด้วยผลต่างประตู2เมล็ดครับ เจาะลึกไปดูรายละเอียดมาเรียบร้อยไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่วันนี้พวกเราจะไม่มองทางด้านของเปเอเชนะครับเจ้าถิ่นอย่างน็องใน pre-season แย่มากนะครับแพ้ติดต่อกันมาถึง4เกมติดส่วนเปเอเชเองนะครับต้องบอกว่านี่แทบจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมทั้งหมดตั้งแต่ชุดที่คว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลที่แล้วรวมไปถึงคว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเพราะฉะนั้นการเข้าอกเข้าใจกันในเรื่องของทีมรวมไปถึงความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของแบบแผนนะครับยังคงมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมแม้วันนี้เสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่คุณภาพแนวรุกเรารู้ชื่อชั้นของเปเอเชดูแล้ววันนี้บุกไปครับชนะขาดด้วยผลต่างประตู2เมล็ดได้อย่างแน่นอนครับมองทีมเยือนอย่างเปเอเชได้เลยครับ3ทีมวันนี้ครับเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเปเอเชจัดไปครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้จะเจอกับนัดในชมรมทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับ